ถูกได้ว่ามีถอดออกละ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สิบมกรา สองห้าหกหก ถ่ายสุดหล่อไหม
เก้ามกราไม่ใช่สิบพี่
เก้าเหรอ
วันนี้เก้าพรุ่งนี้สิบลูกวันเกิดลูกผม
มึงยิ้มดิ มึงยิ้ม มึงยิ้มดิ
หืม
โอ้หมดแรงไอ้เม้งกู
เม้งเม้งเม้งยิ้ม เอ้ยไม่ใช่มัมดิ
เอ้ย
โอ้วันนี้กำลังเก็บยางไปขายครับ
ฝั่งนู้นง่ายกว่าเดี๋ยว
ได้เท่าไหร่ไม่รู้เลยเนาะเขาบอกราคา
แล้วมึงมาทำเหี้ยแล้วฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่
ไม่ฝั่งนี้มันดันง่ายกว่า
หนึ่งสอง กระทืบ
โอ้โหครับพวกนี้วัยรุ่นนะนี่แรงครับนะ เหลือเหลือเข่งเข่งสุดท้าย วันนี้ สองตันกว่าแต่กว่าเท่าไหร่
เออ มาแม่งมันบอกทำไมไม่เรียกเลยแล้วค่อยใส่
ไม่เซ็นเซอร์ด้วย
โอเค ถึงกันเปล่า
คำเดียวพอ
ลองดูเนาะพี่น้องชาวสวนยาง บางสวนก็บอกปิดแล้วของผมยังไม่ปิดครับนี่ใบยังเขียวอยู่เลย นี่ใบยังเขียวอยู่ยัง
ของผมของผมยังได้เยอะ
เดือนนี้น่าจะยังอยู่ได้เดือนกุมภาก็ไม่แน่เดี๋ยวลองลองอีกทีก่อน นี่ยังเขียวอยู่ครับ ก็ออกดีนะต้นนึงก็หลายถ้วยผมไม่ได้ถ่ายตอนที่กำลังเก็บยางกำลังเหนื่อยๆอยู่ก็เลยไม่ถ่าย นี่มีมีเหลืองเหมือนกันนิดหน่อย แต่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นยังไม่เหลืองครับระบบเจาะใช้เอทิลีน ทำมาหกปีแล้วสวนสอทอนัดอำเภอวังทองพิษณุโลกศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก มาดูได้ครับไม่ ขี้โม้จกตากันเนาะอ่ะตรงนี้ได้เลยนะ นี่
เอาที่เที่ยนี่ลงทำไมข้าง
ทีนี้ไปหาตังค์ แล้วก็เอามาใช้ระบบเจาะดีกว่าได้ตังค์แล้วก็ยางไม่โทรมด้วยแล้วยาง ก็ไม่ต้องโค่นอีกต่อไปอยู่กับเรา จนเราแก่งำเงือกฟันหลุดหมดแล้วหรือป่วยนอนติดเตียงไม่ได้แช่งผมเองผมเองก็อาจจะเป็นก็ได้ เราก็เอานิ้วชี้ไปนู่นกด เอ ที เอ็ม ให้น้อยเห็นไหมยางเราไม่ต้องโค่นเลยครับ ฉะนั้นสบายใจได้ระบบเจาะครับ หกปีแล้วปีนี้หกปี ถ้าปีหน้าเป็นเจ็ดถ้าปีปีต่อไปเป็นแปด <laughs> กวนหน่อยครับโอเคเดี๋ยวไปหาตังค์ก่อน มึงรู้ได้เท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวมารายงานพรุ่งนี้รายงานครับสวัสดีครับ